สวัสดีครับ วันนี้มาทำบุญที่ วัดช่องแสมสาร วัดหลวงพ่อดำ สัตหีบฮะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันนะฮะ โอ้โหวันนี้ ที่จอดรถเต็มหมดเลย เรา มาดูวิวหน้าวัดกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะขึ้นไป กราบหลวงพ่อดำนะฮะ ในช่วงวันหยุดนี้ก็อาจจะมีประชาชนมา มากตาอยู่บ้างนะฮะ วิวก็สวยนะฮะ บรรยากาศร่มรื่นดีนะฮะ ลมเย็นสบายนะฮะ ตอนนี้นะฮะ สมาชิก ก็ นัดรอกันแล้ว พร้อมที่จะไปต่อครับ ผู้ใดผู้ใดดูก็ลงไปข้างล่าง นี่ เออ ลงไปนี่ เขาอยู่บนเขาเลยเนี่ย สรุปแล้วอยู่บนเขา
ไม่มีทางลงอยู่แล้วฉัน
ถ้าอยากได้มามอบพ่ออีกนะแต่เหลือไม่มากนะครับมีประมาณสักร้อยองค์ตอนนี้ก็เหลือไม่มากแล้วนะครับทำบุญหนึ่งร้อยก็จะได้หนึ่งองค์นะครับ มาลงชื่อในสมุด ทำบุญแล้วไม่ลำบากไม่เดือดร้อนนะครับก็ขอเชิญได้เลยนะครับท่านใดทำบุญสองร้อยจะได้รับเสด็จเตี่ยด้วยเสด็จเตี่ยเอาไปตั้งหน้ารถนะ รูปนี้หลวงพ่อรวยวัดตะโกปลูกเสกไว้ตั้งแต่ปีห้าศูนย์
จำเกิบเจ้าของไหน
หลวงพ่อ
ก่อนอื่นก็มา มาบูชาดอกไม้ธูปเทียนตามกำลังศรัทธานะครับ เพื่อรับไปจุดที่ หน้าวิหารนะฮะ จุดด้านนอกนะครับ มีเก้าอี้ให้นั่งอธิษฐาน แล้วก็นั่ง บูชาพระได้ตามสะดวกสบายนะครับ บริเวณรอบๆวิหารก็มีประชาชนทำบุญนะฮะ แล้วก็ต้นพระป่า นะฮะ จุดบริจาคเยอะแยะไปหมดตามกำลังศรัทธานะครับ มีพระป่าลอยฟ้า
บังเกิดลาภผลพอกพูนสำเร็จผลในสิ่งที่พึงปรารถนาในที่ทุกสถานในการทั้งหมดเถิดพุทธังปฏิทิธัมมังปฏิทิสังฆังปฏิทิพรหมาปฏิทิเทวาปฏิทิสิทธิกิจจังสิทธิกมังสัพพะกมังปฏิทิหลวงพ่อดำคุ้มครองสาธุ ใครจะมาชูใครจะมาคัดใครจะมาทำประการใดๆจะได้อดจากการของท่านครอบครัวเลยหลวงพ่อดำปลอดภัยสุขภาพแข็งแรง ที่พรหมาปฏิทิเทวาปฏิทิสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสัพพะกัมมังปฏิทิโนปลายสารไทยที่หลายพวงสรรพสิ่งน้อยใหญ่จงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จบังเกิดลาภผลพอกพูนสำเร็จผล
เอาทองมาหนึ่ง
น้อยได้เสด็จเตี่ยซึ่งหลวงพ่อรวยปลูกเสกด้วยอีกหนึ่งองค์นะครับหลวงพ่อรวยปลูกเสก เชิญโมทนานะครับเชิญประชาชนร่วมทำบุญสร้างที่พระป่าด้วยกันตามสบาย มีแล้วทำน้อยมีมากมีมากก็ที่จะเกิดนะ ก็ขออนุโมทนาในบุญนี้ ขอให้พิธี ที่ที่เราแล้วเชิญนะครับเข้าแถวรับที่ถึงก่อนนะ ต่อไปแถวที่แล้วด้านหน้านะ ข้าวมาช่วยเดียวนะ มาร่วมทำบุญด้วยกันนะครับ ทำบุญข้าวที่สองแสนบาทมาที่เลย ชื่อซองก็ให้เขียนโฉนดด้วยเพราะว่าซองแล้วเขาเอาไปเก็บเงินแล้วเขาก็จะเอาไปค้านะ
เทพทันใจ
คนที่นั่งอยู่ในอาคารแล้วกำลังนั่งเล่นมองดูเสาไฟบางคนบอกโ
ขอให้คลิปนี้ดังๆปังๆบารมีหลวงพ่อดำ ลูกจะมากราบสักการะปิดทองอีกครั้งหนึ่ง โชคดีที่อยู่ใน สังคมเมืองไทยที่มีพระพุทธศาสนาเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับ จะตีฆ้องร้องป่าวบอกประกาศบุญให้กับมนุษย์และเทพธิดารับรู้รับทราบกันนะฮะ ก็มาอธิษฐานจิตแล้วก็ตีฆ้องร้องป่าวกันที่นี่นะครับ โบราณท่านบอกว่าขอให้ชื่อเสียงโด่งดัง นะครับ ไปถึงชั้นฟ้านะฮะ แล้วก็ เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมความสัมพันธ์ของผู้คนในครอบครัวนะครับ กิจกรรมแบบนี้นะฮะก็ มากันได้ทุกวันนะครับ วิหารหลวงพ่อดำนี้เปิดตั้งแต่เช้าเลยนะฮะ ใครที่เดินทางมาจากสัตหีบก็ แวะมาที่ช่องแสมสารนะครับ เลยโรงพยาบาลมาที่เดียวครับ
ชุดละห้าสิบบาทขึ้นไปถวายข้างบน
หลังจากนั้นก็มีกิจกรรมนะฮะของ
ก็ฝากไว้กับทุกคนทุกท่านที่มานะครับ
การ
จะ
นี่ไง พนมมือ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึง